แก้ปมชีวิตกันจ้ะ ให้ใครเริ่มก่อน
ฉันเริ่มก่อน
ไป ไม่มีหน้าล่ะ เห็นปกติบอกว่า lady first วันนี้เขามองมาแล้ว <laughs> ไม่ lady first แรงมาก ได้ อ้าวทำอีกแล้ว ทำให้เธออีกแล้วหรือเปล่า ยังยังยังคุณพี่ ใจเย็นๆ
รีบไปไหน
ฉันไปไหนได้ล่ะทีเนี้ย อืม โอเค ขอบใจนะ หนึ่งเส้นเป็นของพี่โบ งงเลยไปทางไหนดีอะตรงนี้ก่อนแล้วกัน อ่ะ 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 อ่ะฮะ อ้าว
จำไม่ได้
โอเค อ่า อุ๊ย ขอบคุณนะคุณพี่ ท่าแร่เส้นที่สอง ไปจ้ะพี่บอล อ่ะคลายนี้ก่อน อ้าว ได้เลยดิ เส้นที่สาม ไปต่อจ้ะพี่บอล อุ๊ย โอเค ตึง ยังยังคุณพี่ยังใจเย็นใจเย็น
เอ้ยอะไร
ไปตรงนี้ ยังครับ วางแล้ว วางไปครับ นี่ครับ เรื่องราวคือตรงนี้ครับ ตึงตึงตึง อุ๊ย แปดเส้น พี่บอลได้กี่เส้น สอง พี่โบ ชนะจ้า
เชิญ